ข่า ข่าเป็นพืชล้มลุก เหง้ามีข้อและปล้อง สำหรับสรรพคุณของข่า แก้ท้องขึ้น ท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม แก้อาหารเป็นพิษ เป็นยาแก้ลมพิษ รักษากลากเกลื้อน โรคผิวหนังและเชื้อรา สำหรับวิธีใช้เหง้า ใช้เหง้าแก่สด ยาว1 ถึงครึ่งนิ้ว ตำให้ละเอียด เติมน้ำปูนใส ดื่มครั้งละ1ถึงถ้วย ดื่มครั้งละครึ่งถ้วย 3 เวลา 2. รักษาโรคผิวหนัง ใช้เหง้าแก่เท่าหัวแม่มือ ตำละเอียด ผสมเหล้าโรง มาทาบริเวณเป็นโรค 3. รักษาโรคลมพิษ ใช้เหง้าแก่1แง่ง ตำละเอียด ผสมเหล้าโรง ให้พอเหมาะ ทาบริเวณที่เป็นลมพิษ